นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง สื่อวิญญาณสื่อหัวใจ แต่งโดย Anutta ตอนที่สอง ภาพของชายคนนั้นยังคงติดตามไปหลอกหลอนเธอแม้แต่ในความฝัน เธอตื่นยามเช้าเหมือนเช่นทุกวันแต่นั่งคิดถึงฝันที่ภาพเหมือนจริง เอาแต่นั่งเหม่อจนไม่เห็นจุกกับแกละที่กระโดดเล่นบนเตียงของเธอจนได้ยินเสียงหัวเราะของทั้งคู่ที่ดูเหมือนจะเยาะเย้ยเธอทำอย่างกับรู้แน่ว่าเธอกำลังคิดอะไรอยู่ แต่พอคิดดูอีกทีจุกกับแกละเป็นกุมาร จุกกับแกละเป็นกุมารนี่นาจะไม่รู้ได้ยังไงว่าเธอกำลังคิดอะไร ทำไมต้องมาหัวเราะเยาะกันด้วย ทั้งคู่พูดพร้อมกัน เนื้อคู่บุพเพสันนิวาสน่ะสิ ฮ่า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  เสียงล้อเลียนนั้นทำให้อลิสาถึงกับทำหน้าง้ำ เธอถอนหายใจ ไม่บ่อยครั้งนักที่เธอจะฝันอะไรแบบนี้ และส่วนมากมันจะเป็นความฝันที่เกี่ยวกับตัวเองแทบทั้งสิ้น แล้วผู้ชายคนนั้นไปเกี่ยวข้องอะไรกับขบวนการค้ายาเสพติดกันล่ะ อลิสาถามตัวเองอย่างอยากรู้ อนาคตถามใครไม่ได้ แม้แต่เทพที่ปกป้องคุ้มครองเธอก็ยังให้คำตอบไม่ได้อยู่ดี เพราะมันเป็นลิขิตของสวรรค์ ส่วนเรื่องที่เธอต้องเตือนคนอื่นเพราะคนที่คุ้มครองเธอบอกให้เธอบอกได้ ไม่รู้ว่านักศึกษาคนนั้นที่โดนรถชนจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ตอนที่รถกู้ชีพมารับและพาไปรักษาตัวต่อนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะไม่เป็นอะไรมากนี่นา เมื่อคิดได้ดังนั้นก็รีบหาอาหารเช้าให้ตัวเอง ระหว่างทำแซนด์วิชก็ได้คุยกับมารดาที่โทรมาหาลูกสาวคนเล็กสุดที่รัก เธอเป็นลูกสาวคนเดียวในตระกูลที่มีพี่ชายอีกสองคน แต่เรื่องสัมผัสพิเศษก็มีแต่เธอนี่แหละที่ไม่เหมือนใคร พี่ๆของเธอเรียนโทคนหนึ่งที่เมืองนอก ส่วนพี่ชายคนโตแยกสาขาไปขายทองอีกที่ในจังหวัดที่บ้านเธอนั่นแหละ ไม่มีใครไม่รู้จักเสี่ยเลิศ เสี่ยห้างทองที่แสนใจดี พอคิดถึงพ่อกับแม่ก็ทำให้สาวน้อยยิ้มออก เธอใช้ชีวิตตามปกติ ไปเรียน และพบเพื่อนที่รู้ว่าเธอมีความสามารถพิเศษ และทุกคนก็ถามเธอ ก็อย่างว่าละนะ ถ้าอลิชาเห็นผีตลอดเวลา เธอคงไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างปกติ เป็นปกติได้ เธอจึงมักจะตอบเพื่อนว่าไม่เห็นอะไร และจะเตือนเมื่อมีใครมาบอกให้เตือน เพื่อความปลอดภัยของตัวเธอเอง พลอย เธอยกมือโบกให้เพื่อนสาวที่เรียนสาขาด้วยกัน ก่อนจะยิ้มให้เดี่ยวที่วิ่งเข้ามาสมทบ หยก วันนี้สีหน้าดูมีความสุขนะ เดี่ยวทำท่าทำท่าทางแปลกๆใส่เธอ ก่อนจะจ้องเขม็ง เธอจึงขมวดคิ้วใส่ เราก็เหมือนทุกวัน อย่ามาหาเรื่องกันนะ เธอทำท่าเหม็นเบื่อ ก่อนที่จะเห็นต้นและพุทธเพื่อนอีกสองคนที่กระโดดเข้ามาทักเธอท่าทางเหมือนทโมน ก่อนจะชวนกันคุยตามประสา เพราะวิชาที่เธอเรียนนั้นส่วนมากจะเป็นผู้ชายซะมากกว่า ทุกคนพากันเข้าเรียน ก่อนที่จะมีเหตุการณ์แปลกๆ เพราะเพื่อนต่างคณะมาดักรอตอนช่วงที่ใกล้จะได้เวลาพักเที่ยง และอลิสาก็จำได้ว่าสามคนนี้คือเพื่อนของคนที่ถูกรถชนเมื่อวาน อะไรนะ ทำอย่างกับจะมาหาเรื่องเนี่ย พลอยกระซิบบอกเธอและเธอก็ทำท่าระมัดระวัง พอได้ยินสองกุมารเตือนให้ระวังอยู่เบาๆ นี่เธอ ชื่อหยกใช่ไหม หนึ่งในสามถามเธอเหมือนจะหาเรื่อง ใช่ มีอะไรหรือเปล่า เธอถามอย่างใจเย็น อยู่ดีๆเธอก็ทักเพื่อนของเรา ทำให้ยายส้มเกิดอุบัติเหตุ ทั้งสามจะมาเอาเรื่องจริงๆด้วย แล้วทำไมถึงมาโทษเพื่อนของเราล่ะ ทำไมถึงไม่โทษเพื่อนของเธอที่ถูกเตือนแล้วก็ยังไม่ระวังตัว จะโทษแต่หยกมันก็ไม่ถูกนะ พุทธที่ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ชายปากจัดออกตัวล้อฟรี สามสาวไม่เคยถูกผู้ชายต่อล้อต่อเถียงจึงทำตัวไม่ถูก เพื่อนเราไม่ได้บ้าแล้วก็ไม่ได้แช่งใครด้วย แค่เตือนดีๆ เพื่อนเธอน่ะแหละ ถูกเตือนแล้วก็ยังไม่ฟังเองนี่นา จะมาโทษแต่หยกได้ยังไงกัน พลอยออกโรงปกป้องเพื่อน เอาเถอะ เอาเถอะ อลิชาแตะแขนเพื่อนของตนเองที่พยายามจะปกป้องอย่างประนีประนอม เอาเป็นว่าเราขอโทษก็แล้วกัน ที่เตือนเพื่อนของเธอช้าไป สรุปว่าเพื่อนเธอไม่เป็นอะไรมากใช่หรือเปล่า ต่อจากนี้ก็ทำบุญเยอะๆ สวดมนต์ให้ตัวเองเยอะๆ จะได้ช่วยให้ร้ายกลับเป็นดี พวกเธอเองก็เหมือนกัน เธอพูดทิ้งท้ายประโยค ก่อนจะมองไปที่ใบหน้าของแต่ละคน ทีละคน อย่างรู้ชะตากรรมกันมอง การมองของเธอนั้นทำให้ทุกคนถึงกับเสียวสันหลัง หน้าซีดไปตามๆกัน ทำบุญให้มากๆนะ เวลาจะทำอะไรก็ต้องมีสติ ความจริงฉันไม่อยากจะเตือนอะไรหรอก เรื่องพวกนี้เธอก็รู้ดีอยู่แล้ว มีสติใครจะทำอะไรเธอได้ ดวงตาสีดำเหมือนเมล็ดลำไย จ้องมองเข้าไปในดวงตาของทุกคนที่พากันหลบตาเธออย่างหวาดกลัว กลัวว่าเธอจะทักอะไรอีกออกมาแปลกๆ ก่อนที่เธอจะยิ้มให้จนตาดำขลับหยีเล็กเป็นสาวหมวย โชคดีนะ อย่าไปหาเรื่องใครล่ะ มันไม่ดีหรอก พูดจบแล้วก็จูงมือเพื่อนๆให้เดินออกจากตรงนั้น หิวข้าวอ่ะ ไปกินข้าวกันดีกว่า พลอยชักจะตามอารมณ์เพื่อนไม่ถูก สรุปว่าพวกนั้นมีเคราะห์อะไร เธอส่ายหน้า เวรกรรมของเขาก็เรื่องของเขาสิ เราจะไปยุ่งกับเขาได้ไง โอ๊ย หิวแล้ว เลิกพูดได้ไหม เราทั้งห้าก็ต่างพยักหน้ากันงึกๆ แล้วไปซื้ออาหารกินกัน โดยไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องนี้อีกจนกระทั่งถึงเวลาเรียนและใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยตามปกติ อลิสาก็เหมือนปกติธรรมดาทั่วไปเมื่อเธอไม่ได้เปิดจิตสื่อไปถึงใคร แต่ช่วงเวลาที่เธอเตรียมจะกลับบ้าน กลับมีเสียงเตือนขึ้นมาให้เธอคอยระวัง เธอมองไปรอบๆ เห็นผู้ชายชุดดำหลายคนที่เดินขวักไขว่เหมือนกำลังหาอะไรบางอย่าง ผู้ชายพวกนั้นมีไอดำอำมหิตสีดำปกคลุม ดูน่ากลัวเหลือเกิน จนอลิสาต้องยืนนิ่งมองสถานการณ์นั้นอย่างหวาดผวา เธอถอยหลังออกไปจนห่างจากถนน ซึ่งอยู่ใกล้ป้ายรถเมล์ มีผู้คนพลุกพล่าน พวกผู้ชายพวกนั้นช่างดูน่ากลัวเหลือเกิน เธอบอกกับตัวเองว่าไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เลย ทำไมกันนะเธอต้องมาอยู่ใกล้กับคนแบบนี้ มีบางอย่างเตือนว่าจะเกิดเรื่องไม่ดี สาวน้อยถอยหลังกรูดออกไปอีก ออกไปอีกเพื่อให้พ้นระยะที่เธอสัมผัสได้ถึงกระไอที่จะเกิดเรื่องร้ายๆ และใครจะไปรู้ว่ายิ่งเธอถอยหลังกลับไปแล้วก็ยิ่งเจอ เมื่อจู่ๆข้อมือเล็กก็ถูกดึงเข้าไปตรงมุม เกือบจะส่งเสียงหวีดร้องออกมาอยู่แล้ว ถ้าปากของเธอจะไม่โดนตะครุบถูกปิดด้วยมือใหญ่หนา กว่าทัน กว่าจะทันรู้ตัวเธอก็ถูกลากเข้าไปอีกมุม เห็นอะไรอะไรมืดลงเพราะมุมตึกนั้นมืดจนไม่น่าเข้าใกล้ เห็นอะไรบางอย่างที่น่าหวาดหวั่นผ่านดวงตาสีดำเม็ดลำไยที่ดูตื่นตระหนก อืม อืม เธอส่งภาษาไป มือไม้เล็กๆเริ่มเปะปะไปตามกำแพงเหมือนพยายามจะเอาตัวรอดเธอรู้แค่ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งพยายามลากตัวเธอเข้ามามันเริ่มดันตัวเธอติดผนัง ที่แสนเย็นชืด อย่าส่งเสียงผมไม่ได้จะทำร้ายผมแค่พยายามจะซ่อนตัวเท่านั้นเอง เสียงกระซิบฟังดูทุ้มต่ำอลิสาได้แต่อึกอัก อยากจะบอกเหลือเกินว่าผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเธอจะไปช่วยอะไรเขาได้ แต่แค่เพียงไม่นานคำตอบนั้นก็เข้ามาในรูปแบบที่เธอไม่ทันได้คาดคิดมาก่อนเลยในชีวิต จบแล้วนะคะ สื่อวิญญาณสื่อหัวใจตอนที่สองเนอะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ต่อฝากเรื่องเดิมนะคะ เรื่องชมผู้สนับสนุนนะ แต่จะได้มีเงินเดือนกับเขาบ้าง หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist นะคะ อย่างเรื่องนี้เนาะ ก็กดตรงคำว่าเล่นเนาะ YouTube ก็เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆนะคะ ก็คอยพยายามอัปเดตก็แล้วกันค่ะ เมื่อก่อนมันจะเป็นลูกศรสีแดงเนาะ แล้วก็ให้กดเล่น แต่เดี๋ยวนี้ก็คือมีคำว่าเล่น แล้วเราก็กดได้เลย หรือไม่ก็ กดที่บทนำนะ แล้วมันก็จะเล่นของมันไปเอง เป็นตามนี้แหละ อย่าลืมนะคะ ช่วยตาดูผู้สนับสนุนบ้างนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ